สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด เวลาก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากโรงแรมนะครับ โรงแรมจำปาไดมอนด์นะครับ คือเราพักที่นี่นะครับ ค่าห้องพักก็ สามแสนห้าหมื่นกีบนะครับ เป็นเตียงคู่นะครับ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ ห้องมีขนาดใหญ่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ที่จอดรถก็ สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวผมพาขับรถ วนที่ เมืองปากเซนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดเช้ากัน วันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส เมื่อคืนเรามาหาที่พักตอนกลางคืนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ ว่าเส้นทางไปประมาณไหน แต่ก็จำได้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา เดินตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าเมือง ปากเซนะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นรถกลับตรงนี้นะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ อยู่ฝั่งลาวเขาจะขับรถเลนขวากันนะครับ ไฟแดงนะครับ เป็นแยกไฟแดง เขียวแล้วนะครับ เป็นไฟแดงอยู่เลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เมื่อวานนี้ฝนก็ตก ช่วงกลางวันนะครับ อันนี้ก็ออกมาก็ตกอีกแล้วนะครับ เจ็ดโมงเช้า เราจะเลี้ยวซ้ายตรงด้านหน้านี้นะครับ ที่จะไปตลาดปากเซนะครับ ตลาดดาวเรืองนะครับ ตรงด้านหน้านี้เลย รถก็เยอะเหมือนกันนะครับ ตรงตลาดก็จะมีที่จอดรถนะครับ มีลานจอดรถอยู่ จำไม่ได้ว่าเสียค่าจอดเท่าไหร่นะ น่าจะ ห้าพันกีบหรือว่า สี่พันกีบนะครับ ประมาณนี้แหละ จะอยู่ด้านขวามือนี่เลย ด้านหน้านี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีที่จอดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีที่จอดเราก็ต้องไปหาที่อื่นนะครับ ลองวนเข้าไปดูนะครับ ตลาดก็คึกคักนะครับ ตลาดเช้า เมืองปากเซโอ้เท่าไรไอ้สิบพันกีบนะครับ นี่หม่องจอดบ่เนาะรถนี่เนาะค่าจอดรถก็สิบพันกีบนะครับ สิบพันกีบก็สิบห้าบาทนะครับ เรทหกห้าหกนะครับ เราออกมาช้านิดนึงนะครับ ตอนแรกนึกว่ารุ่นพี่จะมากับเรานะครับ พอดีเขาเปลี่ยนใจนะครับไม่มา เราก็ต้องหาที่จอดรถกันเอง มองหาที่จอดนะครับ แต่ว่าไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีที่จอดรถ มองหาแล้วนะครับ แต่ไม่มีที่จอด ไม่เราก็น่าจะเลี้ยวขึ้นไปจอดขวางนะครับคิดว่า เลี้ยวขึ้นไปจอดขวางแล้วก็เข็นเอานะครับ ใส่เกียร์ว่างให้เขาเข็นได้นะครับ คิดว่าอย่างนั้น น่าจะโอเคกว่า คือทั้งน้ำมาไอ้ครับผม
นี่นะนี่ท่านนี่
รอเขาออกมานะ
ว่างก็ได้
ตรงนั้นแหละ
ก็ได้
อ่ะ
หาก็ได้ว่างก็ได้ถ้าว่ามันจะสะดวก
ครับผม ผมน่าจะเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามองไว้ตรงนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันนะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ